สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ บทที่เรื่องที่2นะคะ เรื่องความกตัญญูกตเวทีนะคะ ความกตัญญูควอามความนะคะ ความกตัญญูกตเวทีนะคะ ในฐานะที่คุณครูเป็นครูผู้สอนวิชาภาษาไทยด้วย ครูก็จะเน้นเรื่องคำควบกล้ำนะคะ คอควายกับวอแหวนนะคะ ใช้สระอาร่วมกันนะคะ อ่านว่าคอวอามอความนะคะ ความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวทีถือเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะ อย่างแรกเลยนักเรียนต้องมีต่อพ่อแม่ต่อผู้ปกครองของนักเรียนก่อนนะคะ แล้วจึงจะมามีต่อคุณครูบาอาจารย์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่นักเรียนต้องมีก็คือความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ผู้ปกครองคือใคร ผู้ปกครองก็คือลุงป้าน้าอาที่เลี้ยงนักเรียนนั่นเอง จะส่งผลดียังไงกับเรา เมื่อเรามีความกตัญญูผู้ปกครองที่เลี้ยงเราก็จะรักเราอะก็จะทำอาหารอร่อยๆให้เรากิน จะดูแลเรายามป่วยไข้ จะซื้อเสื้อผ้า จะซื้อของกิน ซื้อขนมให้เราตามความจำเป็นและเหมาะสมของเงินที่มีนะคะ คราวนี้ความกตัญญูเราจะทำได้ด้วยวิธีอะไรบ้าง ไปดูดอกไม้ดอกแรกกันค่ะ ดอกสีส้ม คุณครูจะไม่ขีดนะ ให้นักเรียนดูดอกไม้ดอกแรก ดูแลเมื่อท่านเจ็บป่วยตามวัยของเราที่เราสามารถทำได้ เช่นเขาอาจจะวานเราหยิบยาพารา ช่วยมาดูให้หน่อย มันหมดอายุหรือยัง เราตาดีเราก็ดูให้ นั่นถือว่ามีความกตัญญูแล้วนะ หยิบน้ำให้หน่อย เขาอาจจะเหนื่อยเมื่อยล้าเพราะว่าแก่แล้ว เราก็ไปหยิบให้ อันนั้นก็คือมีความกตัญญูแล้ว เชื่อฟังคำสั่งสอนนะ ให้นอนก็นอน เพราะว่าการนอนจะทำให้เราเติบโตมีสมองที่ดี ให้เล่นเกมแค่พอเหมาะนะ เล่นมากไปสายตาก็จะเสียสายตาสั้น ต้องใส่แว่นหนาเตอะเสียตังค่าแว่นอีกแล้วก็ไม่สวยด้วยนะคะตั้งใจเรียนแล้วไม่นำเรื่องร้อนใจมาให้ท่าน เช่นไปลักขโมยของเขามานะ ไปลักขโมยของเพื่อนมา ผู้ปกครองของเพื่อนเขาก็จะมาฟ้องพ่อแม่ผู้ปกครองเราว่าของลูกเขาหาย แล้วลูกเขาก็บอกว่านักเรียนเป็นคนเอามา แบบนี้เรียกว่านำเรื่องร้อนใจมาให้ผู้ปกครองนะ คุณครูเชื่อว่าไม่มีผู้ปกครองคนไหนอยากให้ลูกตัวเองเป็นขโมย หรือหัดขโมยตั้งแต่เล็กนะคะ เพราะว่าจะติดนิสัยไม่ดีไปจนโต ถ้าติดนิสัยขโมยไปพอโตก็จะถูกจับกุมนะ หรือถูกจับส่งตำรวจติดคุกนะ ก็เป็นสิ่งไม่ดีนะ ก็จะทำให้ประวัติเราไม่ดีหางานทำยากนะคะ ช่วยทำงานบ้านตามวัยของเราที่สามารถทำได้ในดอกไม้สีฟ้านะคะ ซึ่งคุณครูได้บอกนักเรียนไปแล้วจากคลิปก่อนวิชาสังคมศึกษานะ เรื่องงานบ้านที่เราต้องทำนะ ก็ทำตามที่เราสามารถทำได้ ไม่อธิบายเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อหามันสามารถเอามาบูรณาการกันได้ ดูแลเมื่อพ่อแม่กลับจากที่ทำงานนะ เช่นเอาน้ำมาให้ดื่มนะ หรือช่วยถือของ เช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือผู้ปกครองเราอาจจะไปตลาดมา เขากลับมาจากตลาดเรารู้ว่าเขาไปซื้อของมาหลายอย่าง อาจจะมีขนมของเราด้วย หรืออาจจะไม่มีก็ตาม แต่เราก็ไปช่วย เพราะว่าของที่เขาซื้อมานั้นก็มาทำอาหารให้เรากินด้วย ก็ไปช่วยยกนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าเรามีความกตัญญูนะคะ เพราะฉะนั้นความกตัญญูคืออะไร ความกตัญญูก็คือการกระทำของนักเรียนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความกตัญญูคืออะไร คุณครูขอย้ำว่าความกตัญญูคือการกระทำของนักเรียนนั่นเอง ที่ทำแล้วส่งผลให้คนที่นักเรียนอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือผู้ปกครองนั้น มีความสุขและก็ดุเราน้อยลง อันนั้นก็คือความกตัญญูนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้คุณครูจะสอนไม่นานนะคะ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วมันเป็นเนื้อหาของเทอมที่1นะคะ แต่คุณครูต้องทบทวนให้ เนื่องจากว่าถ้าครูไม่ทบทวนคุณครูจะออกข้อสอบไม่ได้ในเทอมที่2นะ เพราะว่าอะไรก็ตามที่ครูไม่ได้สอนเอง ครูจะไม่มั่นใจในการออกข้อสอบนะคะ ครูจะออกข้อสอบก็ต่อเมื่อได้ผ่านการสอนของคุณครูออกไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูถือว่าคุณครูสอนเรื่องความกตัญญูไปแล้วนะคะ คุณครูก็สามารถนำมาออกข้อสอบได้ คลิปนี้คุณครูก็จะสอนเรื่องความกตัญญูอย่างเดียวนะคะ คุณครูก็ฝากไว้ว่าแล้วนักเรียนล่ะทำอะไรซึ่งเป็นความกตัญญูบ้างนะ เดี๋ยวเล่าให้ครูฟังผ่านคลิปนะว่านักเรียนทำอะไรบ้างนะ ตอนนี้ยังไม่สั่งนะ แค่พูดผ่านๆเฉยๆนะคะ ว่าเดี๋ยวจะให้นักเรียนเล่าให้ฟังว่านักเรียนทำอะไรบ้างที่เป็นความกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายายที่เลี้ยงดูนักเรียนที่บ้านนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมืองหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะ ในฐานะซึ่งเป็นคลิปแรกๆนะคะ ของวิชานี้ในปีการศึกษา 2564 สำหรับวันนี้คุณครูขอจบไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ